ธรรมที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ ยากที่สามัญชนคนธรรมดาจะทำได้ นะ ถ้าทำ ที่มุงที่อะไรให้เรียบร้อยก็บอกว่าไม่มีที่กั้น มันโล่งเกินไป นั่น หาวิธีไปแล้วพญามาร ไม่อยากให้ทำ ทำไมไม่มีปัญญาสะท้อนถามหัวใจของเรา พระพุทธเจ้าไม่ได้มีกุฏิไม่ได้มีที่มุง พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้อยู่โคนต้นไม้หรือไม่อยากตรัสรู้ <laughs> หรือไม่เชื่อพระพุทธเจ้าว่ามีมรรคผลนิพพาน จะเชื่อได้ยังไงล่ะไม่เคยดูใจไม่เคยดูบุญ ไปดูแต่กายห่วงร่างกายร่างกายไม่ได้ความสบาย นั่น สะดวกลืมกายมักง่ายลืมใจ นี่แต่ความสะดวกก็เลยลืมใจที่แท้จริงความสุขมันอยู่ที่ใจ เพราะใจ ไม่แก่ใจไม่เจ็บใจไม่ตาย สังขารร่างกายไม่เที่ยง เกิดแล้วแก่เจ็บตาย ยังไม่เข้าใจอีกยังย่ำเข้าไปอีก สังขารร่างกายเต็มไปด้วยของไม่สะอาด นั่น พระเจ้าพระสงฆ์ก็อยู่จุดนี้จึงอยู่ได้ ถ้าเห็นว่าร่ำรวยมีความสุขสวยงามมีความสุขก็อยู่ไม่ได้ ไปหาความร่ำรวยไปหาความสวยงาม นั่น ถ้าเอาธรรมะมาแปลร่ำรวยสวยงามเป็นนรก จะได้ พ้นทุกข์ได้ตรงไหนที่นี่อยู่กับหม้อนรก ไปยึดถือแต่ตัวกูตัวกูมันก็เกิดแล้วอยาก ร่ำรวยก็เกิดแล้ว อยากสวยงามเกิดแล้ว ทำไมไม่ดับให้ มันหมดความเกิดออกไปล่ะที่นี่ แพงไว้ทำไม หึงไว้ทำไม หึงไว้เกิด <laughs> โอ้ น่าสลดสังเวช น่าสลดสังเวชอยากให้เห็นความสุข ดูกันแล้วเมื่อกี้นี่ 2-3 นาที สุขหรือไม่สุขก็ดูเอานั่นแหละ จึงได้ย้ำพา เน้นหนักเรื่องการทำบุญเรื่องดักการทำบุญ มาทำบุญใครก็พูดว่าไปวัดทำบุญไปวัดทำบุญ ถ้าไม่พาทำก็โกหกกันอีกโกหกตนองตนเองอีก หรือไม่ได้ยินเสียงพระพุทธเจ้าหรือความลับไม่มีในโลกว่ายังไงล่ะ แปลว่ายังไงรู้จักความหมายไหมความลับไม่มีในโลก โกหกตนเองล่ะว่าไปทำบุญไม่ได้ทำบุญทานศีลบุญนั่น บุญอาหารใจ ในตัวของเรามีกายกับมีใจ อาหารใจทำไมไม่ให้อาหารใจ แต่งใจทำไมไม่แต่งใจ ไปแต่งทำไมของบูดของเน่าของเฒ่าของแก่ หามาเท่าไหร่ก็มาตกแต่งของบูดของเน่าของเฒ่าของแก่ แต่งอยู่แต่มันเกินพอดี ไม่เข้าใจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระบรมโชวาทที่พระพุทธที่พระองค์ได้ บอกเอาไว้รู้จักเพียงพอรู้จักพอเพียง ยินดีกับของได้พอใจกับของมีมีธาตุมีสังขารมายังไงผมขนเล็บยังไงก็ค่อยดูค่อยแต่งเอา อย่าไปเกินพอดี มันเกินพอดีไหมล่ะเฉพาะของตกแต่งของเล่นของเพลิดของเพลินของอะไรทำให้ใจมัวเมาเศร้าหมอง มันไปกับความมัวเมาเศร้าหมองใจอยู่กับความมัวเมาเศร้าหมอง ไม่เคยทำให้ใจสะอาดไม่เคยซักฟอกใจให้ใสสะอาด นั่นพระพุทธเจ้าหาศีลธรรมมาสอนคน สอนคนที่ยังมีชีวิตอยู่ เราเป็นคนไหมเรามีชีวิตไหม เวลาเสียชีวิตเราได้อะไรทีนี้ นั่น คำของพ่อแม่จึงย้ำแล้วย้ำอีกเตรียมตัวก่อนไป ยังไม่เข้าใจอีกก่อนไปไหนเราไปไหนเราได้เตรียมตัว เดี๋ยวจะกลับบ้านเดิมก็เตรียมตัว แต่ภาษาพวกเราพูดกันอยู่บ่อยๆเตรียมตัวก่อนตาย ถ้าไม่ได้เตรียม ไปไหนสิไปเกิดอีกแล้ว เพราะอยากสวยงามเกิดแล้วเพราะอยากร่ำรวยก็ไปเกิดคุกคีอยู่นั่นเกิดแล้วเกิดอีกไม่รู้กี่ภพกี่ชาติไม่จู้กี่กับกี่กันก็ไม่รู้ได้ยังไงไม่เคยดูใจสักที อยากรู้ว่าเกิดกี่ภพกี่ชาติจะไปยังไงก็ ดูใจเข้าไปสิ ไม่ดูเป็นอย่างนี้แหละเพราะฉะนั้นเมื่อวานโยมก็ไปพูดไปคุยเรื่องตายแล้วเกิดตายแล้วเกิดไปพูดให้ใครก็ไม่เชื่อไม่เชื่อ นั่นก็ฟังของพระเจ้าสิพระเจ้าไม่ได้พูดให้คนอื่น ปัจจตังรู้จำเพาะตน ผู้ดูรู้เองเห็นเองไปพูดให้เขาเขาก็ว่าเราเป็นบ้าอีกละ ทำไมทะเลาะกันน่ะไปพูดให้คนอื่นฟัง พระพุทธเจ้าจึงบัญญัติเอาไว้ ปัจจตังรู้จำเพาะตนดูรู้เองเห็นเองผู้ดูรู้เองเห็นเอง นี่ ให้ดูเมื่อกี้บางคนอาจจะเห็นใจนะบางคนอาจจะไม่เห็นใจ นั่งแต่กายตัวนี้อยู่แต่กายเฉยๆใจไม่รู้ไปไหนแล้วไปรักไปโลภ นั่น ไม่คุมจริงๆไม่อยู่นะ สติคุมไว้พี่เลี้ยงคุมไว้ พี่เลี้ยงของใจคือสติ ก็เหมือนเด็กมีพี่เลี้ยงใช่ไหม ใจก็เหมือนเด็ก ถ้าใจไม่มีธรรมะเป็นพี่เลี้ยงก็มีทาง โลกิยะเป็นพี่เลี้ยงไปทางแล้ว ปล่อยมันไหลไปตามความรักความโลภนั่นแหละ ยังทำอะไรไม่ได้นี่ นั่นแหละคำของพระเจ้า ยากที่สามัญชนคนธรรมดาจะทำได้ ต้องเหนือจากคนธรรมดา ถ้าเทียบทางโลกก็แปลพวกจบปริญญาตรี นู่น ยังรู้จักภาษาทุกวันในป.1 ป.2 ป.3 ป.4 ยังเขียนไม่เป็นอีกด้วย เขียนชื่อไม่ออกเสียด้วยเห็นไหม นี่ถ้าปุถุชนคนธรรมดาก็ไม่รู้ว่า สวรรค์อยู่ที่ไหนนรกอยู่ที่ไหนล่ะ บุญอยู่ที่ไหนบาปอยู่ที่ไหน สวรรค์ก็คือบุญ บาปก็คือ นั่น นรกก็คือบาป บาปก็คือรักคือโลภ นั่นถ้ารักโลภก็บาปเลย ที่เต็มเรือนจำอยู่เพราะอะไรล่ะ เพราะรัก ฆ่ากันรักแล้วหึงกันหวงกันโลภ เหมือนกันเหมือนเดิม นั่นแหละมันแต่จะไปถามที่ไหนล่ะเราเกิดหรือไม่เกิด หรือไม่เข้าใจว่ารักโลภเป็นความเกิดหรือ นั่น บุญก็อยากของกันแต่อยากแล้ว ไม่ได้มาเกิดอีกอยากทำบุญอยากเห็นบุญ อยากเห็นสวรรค์ก็ดูเอาสิหรืออยากอยู่เฉยๆ เวลาหิวอาหารไม่เห็นอยากเฉยๆล่ะ แต่ง กายล่ะ นั่นเห็นไหม หึงหวงแต่แท้ของบูดของเน่า <laughs> ของบูดของเน่าหึงหวงแต่แท้ของเฒ่าของแก่ไปหึงไปหวง ไปทำอะไรนิดหน่อยไม่ได้ นั่น หึงเน้นหนักภาคปฏิบัติภาคทำบุญเสียสละว่า จากที่ไกลๆนู่น มาเพื่อมาวัด ป่ากุงมาทำบุญ นั่น <laughs> มาแล้วไม่ทำก็โกหกตนเองอีกแบบกลับบ้านก็ไปโกหกหมู่พวกอีกโกหกตนเองไปอีกเป็นในตัว ไปวัดทำบุญมา นั่น ขึ้นเครื่องบินมาเสียด้วยนะแต่ไม่ได้ทำบุญ <laughs> จัดที่ไว้ให้ทำบุญ โอ้ย <coughs> หลังเล็กก็มีหลังใหญ่ก็มี ข้างล่างข้างบนที่นั่งที่เดินอะไรไม่อยากสัมผัสเลยนะบุญ นี่อยากสัมผัสแต่บาป อยากสัมผัสแต่นรก เห็นนรกเป็น สวรรค์ไปแล้ว <coughs> พวกที่จะเตรียมอะไรก็เตรียม โดยเฉพาะวันนี้วันรวมบุญ บุญสามัคคี นะ พวกญาติโยมกรุงเทพก็มา เตรียมจะทำ ทานทำต้นกฐินว่าอย่างนั้นนะ ไปที่กุฏิดึกๆเมื่อคืนเลยหา อุปกรณ์การทำอยู่ ก็บอกว่าให้ ทำ บ้างนิดหน่อยแล้วก็ พักที่หาที่พัก ตอนเช้าหลังจากขบฉันไปแล้วก็ไปตั้งขึ้นใหม่พวกไหนที่จะตั้งตรงไหนตรงไหน รวมกันไว้แล้ว <coughs> เวลาได้ทำไว้เสร็จแล้วเราก็มานั่งเฝ้าตอนกลางคืน มานั่งงาน นั่งทำบุญ มีหลายแห่งตั้งตรงไหนจุดใดจุดใดก็มานั่งเฝ้าไม่ต้องมีมหรสพครบงาน เอาธรรมาธิปไตยเหมือนทำมาทุกปีทุกปี เอาธรรมาธิปไตยเอาการกระทำบุญเป็นใหญ่ไม่มีการทำบาป ยังจะถูกต้องตามหลัก ธรรมวินัย ประมาณ 5 โมงเย็นก็เข้าภายในศาลา อุปกรณ์ของใครเตรียมไว้ที่ไหนต้นของใครที่ไว้ที่ไหนก็มารวมกันเลย ตอนเย็นวันนี้ หรือพวกที่สวดพระพุทธมนต์ตามบ้านตามอะไรแล้วก็ต้องรวมกันวันนี้พรุ่งนี้ มันยุ่ง เอามารวมกันสวดพระพุทธมนต์ พระเจ้าพระสงฆ์ก็ได้มาเยอะๆได้สวดให้เป็นสิริเป็นมงคล ได้ดูได้รู้ได้เห็นพระเจ้าพระสงฆ์ หลัก พระพุทธมนต์มงคล38เนี่ย สมนานันจะรัตนังเอตัมมังกลมุตตมัง งานทำบุญก็ได้เห็นแต่พระเจ้าพระสงฆ์ก็มีแต่ความปีติมีความสุขใจ ได้เห็นพระไม่แสลงจิตใจ ไม่บาดหัวใจเหมือนญาติโยมเห็นกัน เห็นพระเจ้าพระสงฆ์ชั่วระยะหนึ่งก็ได้จิตใจก็ได้อ่อนน้อมได้ยกขึ้นมือขึ้นไหว้ แต่ผู้เข้าใจอีกก็ได้กราบอีกได้ไหว้อีก นั่นแหละสมนานันจะรัตนังเอตัมมังกลมุตตมัง อันนี้ก็คงไม่มีอะไรเยอะแยะเตรียมสถานที่เตรียมอะไรก็เตรียมมาหลายวันแล้วก็คงไม่ยุ่งยากเท่าไหร่ บอกตนญาติโยมจะที่เต้นที่ไหนไม่พอใช่ น้ำตรงไหนติกน้ำตรงไหนถังน้ำตรงไหนไม่มีก็ เอารถใส่ขึ้นมา เลยไปกวดไม่มีกวดเหมือนเก่าแล้ว ใส่แท่งน้ำใหญ่ๆแตนเลสมีอยู่แล้ว โดยเฉพาะทุกวันนี้ถ้าคนไหนเข้าใจเรื่องพึ่งตนเองก็ ขวดเล็กๆใส่กระเป๋ามาด้วยเห็นพายกระเป๋าทุกคนทุกคนหรือกระเป๋าเป่า ว่ามีแนวใส่แล้วก็กวดน้ำใส่มาน้ำก็ได้ตัว ด้วยนาฏบุญกุศลดอกตนโยจ๋าลูกหลานญาติพี่น้องตลอดทั้งพระเจ้าพระสงฆ์ได้เสียสละการงานทั้งวัดทั้งวาทั้งบ้านทั้งช่องมารวมกันแสดงออกซึ่งความปรองดองสมานสามัคคีน้ำหนึ่งใจเดียวกันเป็นบุญกุศล บุญกุศลที่พวกเราได้ทำแล้วนี้บุญกุศลของคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ พร้อมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนี้ก็จงมารวมกันจงปกป้องปกปักรักษา พวกตนญาติโยมลูกหลานญาติพี่น้องตลอดทั้งพระเจ้าพระสงฆ์ก็จงมีแต่ความสุขความเจริญสุขกายสุขใจเดินทางด้วยความสะดวกสบายตลอดปลอดภัย การงานจึงใดการเงินจึงใดปรารถนาสิ่งหนึ่งอันใดก็จงสำเร็จจงสำเร็จสมดังความปรารถนาจงทุกสิ่งทุกประการเถิด